อาจารย์ครับอย่างหลุมขนมครกเนี่ยผมอยากจะทราบว่า จุดละ20,000ถูกไหมครับต่อที่
ไม่ทั้งหมดนะหนึ่งครอบครัว 20,000
ทั้งหมด หนึ่งครอบครัวเนี่ยมันต้องใช้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ฮะอาจารย์
กี่ไร่
เป็นนาอย่างเดียวนะ ถ้าไร่ละ 1,600 เนี่ยสูงเมตรหนึ่งเนี่ยหมายถึงซึมลงใต้ดินด้วยอยู่ข้างบนด้วยเนี่ยเมตรหนึ่งเนี่ย10 ไร่เนี่ย มันจะได้ 16,000 แต่ถ้าขุดหนองน้ำลงไปอีกในหนองก็จะได้อีก 4,000 ใต้โคกอีกยังไม่นับนะเราคิดง่ายๆเฉพาะที่มองเห็นนี่ 20,000 10 ไร่ประมาณนี้บางคนก็มีมากกว่านี้บางคนก็น้อยกว่าเอาเฉลี่ย10
อืม
ไร่เนี่ย
อืม
สัก รายละ 20,000
แสนลาย
ถ้าแสนรายก็ 2,000 ล้านแล้วล่ะ
ฮะ
มันเก็บในนาด้วยในหนองด้วยในฝายด้วย มันมีที่เก็บหมด
เยอะมาก
อืม
ประโยชน์ของการมีคนเยอะๆจากการรณรงค์ผ่านสื่อเหมือนผ่านรายการหรือไม่ตัวเซเลบตัวนักแสดงบุคคลที่อันเป็นที่ชื่นชอบของเขาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เราได้คนเยอะใช่ไหม
จริงๆเพราะพลังคนนะคะทำให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ได้เพราะว่าลำพังถ้าเกิดว่าเราอยากจะจัดโครงการขึ้นมาจริงๆแต่เราไม่มีกำลังคนที่จะทำสิ่งเหล่านี้ก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้
ค่ะ สมมุติมีคนมา10 คน ก็ขุดกัน10 วันก็ยังไม่ได้อะไรเลย
ก็ขุดกันก็ยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความตั้งใจที่ทุกคนอยากจะมาทำให้มันเกิดขึ้น
ฮะ
และก็ที่สำคัญคือโครงการนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น
ครับ
คือกำลังเท่าไหนอยากจะมาช่วยยังไงก็มาจอยกันได้หรือเด็กๆเล็กๆเลิกเรียนมาก็มาช่วยกันได้คนละไม้คนละมือเล็กๆน้อยๆแค่นี้ค่ะคือเราเป็นเหมือนสื่อกลางในการบอกต่อเรื่องราวดีๆให้กันได้ว่าเรากำลังมีโครงการแบบนี้และเราจะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้น
ครับ อืม อืม ผมว่านี่เป็นวิถีไทยที่มีมาดั้งเดิมโบราณกาลมากก็คือการช่วยกันโดยไม่หวังผลประโยชน์ไม่ใช่ว่าผมจะไปช่วยบ้านข้างบ้านต้องจ้างมาสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ถึงจะไปอะไรเงี้ยพอถึงฤดูทำนาเขาก็แบ่งกันไปช่วยผัดกันไปช่วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
นี่เป็นวิถีโบราณที่มีมาแต่ดั้งแต่เดิมสองคือเมื่อผู้คนจำนวนมากมาร่วมกันเห็นประโยชน์ของมันจริงก็กลับไปบ้านตัวเองแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันมีดีอย่างนี้นะ
ไม่บอกต่อ
แล้วเราก็ได้ทำกันต่อ
เราทำของเราบ้างดีกว่าฉันไปเห็นมาที่นู่นที่นี่อะไรก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะและที่สำคัญคือเขาเป็นคนกลางน้ำจริงๆเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์กับคนที่อยู่ในชุมชนตรงนั้นจริงๆ
นะฮะ ครับ
เราเป็นคนปลายน้ำเราก็ไปช่วยได้เป็นคนต้นน้ำก็มาช่วยดูมาทำอะไรกันได้มันเอื้อกันหมดทุกส่วน
เห็นบอกว่านอกจากส่วนที่แพนเค้กร่วมทำอยู่ด้วยกิจกรรมที่แพนเค้กอยู่ด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันมีส่วนอื่นที่เราไปไม่ถึงแต่ว่าเขาก็ทำอยู่
มีด้วยใช่ค่ะในขณะเวลาเดียวกันก็จะมีไปปลูกต้นไม้ด้วยไปทำใน
ใช่ไหมฮะ เวลาเดียวกันเลย ค่ะ
อืม
ส่วนต่างๆก็คือแยกกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราจะพยายามเอาภาพต่างๆมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นมากที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนต่อไปของน้องแพนเห็นบอกอลังการงานสร้าง
อลังการงานสร้างมากค่ะ
พี่ทหารม้าทำอะไร
อลังอีกแล้วเหรอ
อลังกว่าแกเยอะบอย เยอะ
เราใช้คนเยอะพี่บอยเราใช้คนเยอะ
เออ
ไม่พอบอกน้องแพนไปใครๆเขาก็แบบมากันเต็มเลยอะผมไม่
เริ่มต้นมาดีไงคะ <laughs> ก็หลังจากที่เรามาตรงนี้แล้วเนี่ยบ้านของพี่บุญล้อมแล้ว
ฮะ
มาส่วนพื้นที่ของกำนันไก่แล้วเนี่ยเราก็จะไปที่ค่ายอดิศรค่ะ
ฮะ ค่ะ
อืม
เราก็ได้รับการต้อนรับที่ โอ้ยอยากขี่ม้าเข้าไปบ้างจังเลยแต่เราวิ่งไปค่ะเป็นทหารม้าแต่เราวิ่งเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นขบวนต้อนรับที่แบบโอ้โหต้องบอกว่าสมเกียรติค่ะ
เป็นทหารม้าใช่ไหมค่ายอดิศรจ้ะ ฮะ แล้วมีอ่า
ทั้งคนที่วิ่งขี่จักรยานแล้วก็เดินตามมันเข้าไป
ฮะ
ที่นั่นก็เป็นศูนย์พักพิง
ฮะ
สำหรับผู้ที่ประสบภัยเมื่อ2ปีที่ผ่านมา
ตอนน้ำท่วมนะ
ตอนน้ำท่วมหรือการไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยเนี่ยเขาไปยังไงบ้างโอ้โห
อ๋อมีสาธิตให้ดูด้วยเหรอ
มีสาธิตให้ดูด้วยแล้วก็ได้ไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะตื่นเต้นมากเลย
อ๋อ อ้าวงั้นไปตื่นเต้นพร้อมๆกันครับเชิญครับ
ค่ะ ไปดูกันค่ะ ตอนนี้ขบวนยาวเหยียดเลยค่ะพร้อมค่ะพร้อมไหมคะ ข้างหลังพร้อมไหมคะ เย่ลุยค่ะ ตอนนี้เราก็จะวิ่งไปเพื่อที่จะไป ค่ายอดิศรนะคะ3 2 1เย้ ตอนนี้ก็อยู่กับคนสำคัญอีกหนึ่งคนนะคะที่ต้องบอกว่ารับทราบทุกข้อมูลแล้วก็ได้ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่เอาเป็นว่าเหตุการณ์ตัวอย่างเช่นอย่างน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอาจจะต้องถามว่าทางค่ายอดิศรได้มีการเตรียมการหรือว่าได้มีบทบาทยังไงบ้างสำหรับการช่วยเหลือค่ะ
เราก็มีอีกบทบาทหนึ่งที่จะเข้าถึงประชาชนที่ยังติดค้างอยู่ในพื้นที่
ค่ะ เพราะเรารออยู่ตรงนี้ไม่ได้
เราก็จะจัดยุทโธปกรณ์หรืออุปกรณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยเข้าไปรับประชาชนในพื้นที่
ค่ะ พร้อมค่ะ ตอนนี้เราเห็นผู้เจ็บแล้วนะคะผู้บาดเจ็บ มีทุกอย่างเลยมีทั้งทางน้ำแล้วก็มีทั้งทางอากาศแล้วก็ยังมีทางบกที่รอ standby อยู่นะคะซึ่งเป็นรถพยาบาล ตอนนี้กำลังลำเลียงผู้บาดเจ็บขึ้นเรือค่ะ
เรียบร้อยแล้วจะทำการเคลื่อนย้ายขึ้นเรือเปลี่ยน
ตอนนี้นะคะก็เป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะจากที่เกิดเหตุค่ะเมื่อกี้ขึ้นมาจากเรือแล้วตอนนี้กำลังจะลำเลียงออกจากพื้นที่ตรงนี้นะคะโดยเฮลิคอปเตอร์ค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ ลำเลียงผู้บาดเจ็บไปลงข้างล่างนะคะ ตื่นเต้นอะ ตอนนี้ถึงที่แล้วค่ะ เมื่อกี้เป็นการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะคะ โดยขึ้นฮอไปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการรับของ เหมือนเราเป็นผู้ประสบภัยอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องรับของจากทางฮอข้างบนเนี่ยนะคะ จะต้องรับยังไง มีวิธียังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ
จากกระแสพระราชดำรัสที่ของพระองค์ท่านว่า ถ้าช่วยได้ไม่อยู่โรงพยาบาลจะทำอะไรได้มากกว่านี้ เป็นความรู้สึกที่คนไทยทุกคนผมคิดว่า พอได้ยินเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยคงจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็เป็นทหารของพระองค์ท่าน หรือทหารของพระราชาอีกบทบาทหนึ่ง เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่จะเป็นการแบ่งเบาพระราชภาระที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยพี่น้องประชาชน เราก็มินิ่งเฉยอยู่ได้ ต้องปฏิบัติภารกิจเพื่อให้พระองค์ท่านได้เบาพระหฤทัย
ผมชอบช็อตคอปเตอร์นะถ้าอยู่บนคอปเตอร์นะแล้วแพนเค้กพูดว่าเขมนิจจามิกรททบ5รายงาน
รายงาน
เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนผู้ประกาศคนใหม่
ใช่คล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้น วันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดจะเป็นองค์กรใดถ้าทั้งหมดรวมพลังกันปัญหาอะไรก็แก้ได้
ไป ถูกต้องค่ะ
องค์กรอย่างทหารในยุคใหม่อย่างที่เราเห็นเนี่ยเวลามีวิกฤตของประเทศเราไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมอะไรต่างๆจริงๆแล้วทหารเป็นหน่วยที่เข้าไปเป็นหน่วยแรกแล้วก็ออกมาเป็นหน่วยสุดท้ายอย่างนั้นจริงๆนะฮะก็ขอขอบคุณมากๆนะฮะนี่คือค่ายอดิศร
ช่วยหมด
ค่ายอดิศร
ฮะ
นะครับชื่นชมมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ตบมือให้หน่อยครับ
วันนี้มีมาด้วยนะฮะ
มาด้วยนะฮะ
ชื่นชมมากครับ
สุดยอดมาก
นี่คือเรื่องราวกลางน้ำของน้องแพนเค้ก
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือว่าพลังคนที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ และก็คือคล้ายๆกับพี่บอยก็คือว่าเราจะอยู่เฉยๆโดยที่รอให้ความช่วยเหลือมาถึงเราเนี่ยคงไม่ได้
ครับ
เราเองยังต้องพร้อมเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองและไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไปอีกเช่นกันนะคะก็เป็นพื้นที่กลางน้ำที่แพนว่าได้ประโยชน์แล้วก็ได้ข้อมูลดีๆกลับมาเยอะมากเลยทีเดียวก็อยากให้เราทุกคนได้ใช้ส่วนนี้ค่ะให้เกิดประโยชน์แล้วก็บอกต่อกันให้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
บอกต่อกันให้มากที่สุดให้คนทุกคนที่รู้สึกถึงพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวและบอกว่าตัวเองต้องทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ
มาร่วมกันทำ
ใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะมาถึงอ๋อมแล้วยังเป็นกลางน้ำอยู่
ครับผม
ยังเป็นสระบุรีอยู่
ใช่ครับ
ไปที่ไหนยังไงครับอ๋อมครับ
ของผมที่แรกเนี่ยจะเป็นไปวัดมงคลชัยพัฒนาครับผม
วัดมงคลชัยพัฒนา
ใช่ครับ เป็นต้นแบบที่แรกนะครับที่มีวิธีการแบบนี้
เพียง กี่ปีก่อนแล้วฮะเนี่ย
30 ปีแล้วครับ
30 ปีที่แล้ว
ครับปี 26
ครับ
โอ้โห หมายถึงพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้ยังไงครับอาจารย์ครับ
คุณปราโมทไม้กลัดกับผมเนี่ย
คุณปราโมทไม้กาดครับ
ออกกันไปสำรวจพื้นที่ท่านบอก
อธิบดีกรมชลตอนนั้นหรือเปล่า
อดีตอธิบดีกรมชลไปซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่ง
ครับ ครับ
เพื่อถวายวัด
ครับ
เพื่อทำเป็นต้นแบบของการพัฒนาในพื้นที่แห้งแล้ง ก็คือทำเป็นทฤษฎีใหม่ วิธีปฏิบัติของเกษตรกรที่มีที่ดินจำนวนน้อยท่านตัดง่ายๆอย่างเงี้ย
อ่า
หรือเราเรียกว่าเกษตรรายย่อยนั่นเอง
ฮะ
อืม
ก็เจอกับภัยแห้งแล้งด้วย
ปลูกอะไรไม่ได้มันจัดการภัยแล้งไม่ได้
ใช่ ปลูกข้าวก็ไม่ได้กิน
ไม่มีน้ำ อ๋อเหรอฮะ
นะก็จะทำ
มันแล้งขนาดไหนคุณหนอม
มันแรงมากครับคือมันแรงมากคือผมก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้เหมือนกันครับ
ไปเห็นมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ปีนี้แล้ง ปีนี้แล้งมาก
เราทำยังไงก็ได้ให้เป็นกระแสเลยว่าถ้าใครมีหนองน้ำประจำบ้านคุณจะรวย
โหดินมัน แข็งมากนะครับ
แรงมันน้อยลงอันนี้มากกว่าดินที่แข็งขึ้น
ครับผม
เจาะใจ The Moment 4 โดยแลคตาซอย เชิญคุณร่วมส่งหนังสั้นเข้าประกวดในหัวข้อรักไม่เปลี่ยนแปลง ผู้ชนะ 4 ทีมสุดท้ายจะได้เงินรางวัลรวม 200,000 บาท และร่วมผลิตหนังสั้นกับ 4 ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง เจาะใจ The Moment 4 โดยแลคตาซอย สนับสนุนโดยแลคตาซอยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง